ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 28 มีนาคม 2564 นะครับ วันนี้ขออัปเดตอุโมงค์ต้นไม้นะครับ เป็นสัปดาห์ที่ 3 นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็น่าจะติดนะครับ ก็อุโมงค์ต้นไม้ส่วนบนนะครับของผมนะครับ ก็จะปลูกนะครับ ก็จะมีพยุงนะครับ แล้วก็พยุงไหหลำนะครับ ต้นแดงนะครับ พยุง มะฮอกกานีนะครับ แล้วก็กระบากนะครับ หลักๆก็จะมีอยู่ประมาณ 4-5 ชนิดนี้นะครับสำหรับ อุโมงค์ต้นไม้ส่วนบนนะครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 3 แล้วนะครับ พยุงก็เริ่มแตกใบอ่อนนะครับ มีใบอ่อนออกมาแล้วสำหรับพยุงนะครับ เดินมาอีกนิดนึงนะครับ ก็จะเลี้ยวขวานะครับ ตอนนี้ก็เป็นอุโมงค์ต้นไม้อีก ส่วนหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมก็จะปลูกนะครับ มีอินทนิลนะครับ กรันเกลา กาสะรองนะครับ กรันเก่านะครับ แล้วก็จะมีพยอม มีสะเดานะครับ ส่วนอุโมงค์ต้นไม้ส่วนนี้นะครับ ผมตั้งใจว่าจะปลูกไม้ผลไว้ตรงกลางนะครับ ก็น่าจะเป็นพวกลิ้นจี่ เป็นเงาะนะครับ แล้วก็วันนี้ก็จะมีสะเดา ม่วงมาลงนะครับ 1 ต้น นะครับ วันนี้เอาต้น ผงชูรสมาลงด้วยนะครับ ก็ปลูกเป็นแนว จะได้เป็นร่ม แล้วก็ให้เป็นอาหารปลาด้วยนะครับ อันนี้คืออุโมงค์ต้นไม้ส่วน ที่ผมถมที่ใหม่นะครับ ก็ตอนนี้ก็ประมาณ 4-5 โมงเย็นละ นะครับ อากาศยังร้อนอยู่นะครับ ก็เก็บของขึ้นรถหมดแล้วแหละ ก็จะกลับมหาสารคามนะครับ คลองส่วนบนนะครับที่ผมสูบน้ำใส่นะครับ ก็จะมีน้ำอยู่นะครับ ก็มีฝนมา 2-3 อาทิตย์นะครับ คลองส่วนล่างก็มีน้ำดีนะครับ อันนี้เป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับ ส่วนที่รถจอดก็ตั้งใจว่าจะปลูกบ้านนะครับ สำหรับบ่อเล็กๆตัวนี้นะครับที่ผม ขุดเพื่อป้องกันน้ำท่วมนะครับเพราะปีที่แล้วน้ำตรงนี้ท่วม ผมก็เลยขุดไว้นะครับรองรับน้ำ ตั้งใจว่าปีนี้จะไม่ให้น้ำท่วมนะครับ สำหรับการอัปเดตอุโมงค์ต้นไม้ส่วนบนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ต้นไม้ก็น่าจะติดนะครับ งานหลักต่อไปก็คือเป็น บูรณาการนะครับ สวนป่าตรงนี้นะครับ คงต้องค่อยๆทำนะครับ เพราะ ก็น่าจะมี 40-50 ต้นนะครับ ที่ยังติดอยู่นะครับ เดี๋ยวก็คงมาปลูก เสริมช่องว่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สวัสดีครับ